สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาในเขาวงกตสุดสยองนี่ก็คือเขาวงกตตะลุงหัวยักษ์นั่นเอง
เย้
ลุงหัวยักษ์
แย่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 
เฮ้ยครั้งที่แล้วบอกเลยนะว่าด่านเขาวงกตตะลุงเนี่ยพวกเราเจอแบบลุงแปลกๆเยอะมากเลยลุงน้ำแข็งลุงซานต้าลุงปากเบิ่นแล้วก็มีลุง
เป็นยังไง
ปากเบิ่น
สามหัวด้วยเออ
โอ้โหลุงเยอะจังอะ
รอบนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับตัวอะไรอีกบ้าง
ใช่ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นแมปใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะคะผมถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปตะลุยในเขาวงกตกันเลยดีกว่าไปเล
ไปแล้ว
ย อุ้ยข้างหลังนี่นี่ข้างหลังตรงนี้มันเป็นเขาวงกตทุกคน
ไหนอะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ฉันจำทาง
ฮะลง
เฮ้ยอะไร
ไม่ได้แล้วอุ้ย
ไปเลยเหรอ
เฮ้ยฉันลงมาแล้ว
ลงเลยเหรอ
ฉันจะบอกว่าถ้านายยืนตรงฉันน่ะแล้วมองไปตรงนู้นน่ะนายจะเห็นคุณลุงคนหนึ่งที่ตาโปนออกมา
ไม่เห็นเลยไหนอะ
เฮ้ย
ลุงเป็นไรอะ
ครั้งนี้เป็นลุงตาโปนอย่างนั้นเหรองั้นจุ๊บแจรีบลงมาเลย
เฮ้ย โอเค
เอาละ
อืม
เรามาในเขาวงกตแล้วพี่โมนายลองสืบดูซิมันมีอะไรแถวๆนี้ป่ะ
มีอิฐ
อิเต็มหมดหมดอิดบล็อก
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
เพียบ
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อินบล็อก
เลย
นี่มันเขาวงกตอิฐนี่นา
นี่นี่นี่ สล็อต
ฉันว่าไปทางขวา
ว่าไงว่าไง
อ่าเมื่อกี้บอกฉันบอกว่าถ้านายยืนฝั่ง
เฮ้ย
อะไรอะ
เอา
เอามาไงเอา
ตกใจหมด
เอาโดนมวบตายแตก
อ้าว โดนม่วงหมดเลย
หมดเลยแตกหมด
เฮ้ย
โอ้ย
เลย
นี่
ตกใจขนลุกเลย
โนบิตะตอนแก่นี่
พูดเลยนี่
นายเห็นหรือยังคุณลุงตาโปน
อะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจมากอะ
เออโอ้โหโนบิตะตอนแก่ตะเกีย
เฮ้ย เออจริงด้วยนี่นี่นี่
เฮ้ย
เอ้า
ทุกคนลองมองไปข้างหน้านั่นดิ มีคุณลุงใส่แว่นอะไรก็ไม่รู้อะ
เขาแอบ
หน้าตาเขาเหมือนใครสักคนหนึ่งฉันนึกไม่ออก
เฮ้ย โนบิตะตอน
เฮ้ย
อืม
แก่
โนบิตะตอนแก่หัวโล้นหมดเลยเหรอ
ใช่เหรอ
เออล่วงไปอือหือ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างโอ้ยแต่เขาวงกตดูวกวนมากเลยเนี่ยเออ
หัวโล้นหัวโล้น
แล้วจะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวา
ไปขวาไหม
ฉันคิดว่าเราต้องฟังเสียงหัวใจก่อนว่าไอ้ตาลุงนั่นเนี่ยมันอยากจะจับเราที่ฝั่งไหนฉันคิดว่าขวาร้ายซ้ายดีเราไปฝั่งซ้ายดีกว่ามาทุกคน
เสียงหัวใจมันบอกนะ
เดิน
โอเค
เฮ้
โอ้ยปากเบิร์น
ย
อุ้ย
ว้า
มีปลาม่วงปลา
ว
ไม่ใช่แค่
ปากม่วง
ไม่ใช่มีแต่
ลุงนะ
ด้วย
ลุงป้า
โอ้ย
ปลาม่วงก็อยู่เหรอ
ก็มาว้ายโนบิตะตอนแก
โอ้โห
โอ้
มองไม่เห็น
โอ้โห
สามหัวเลยเหรอ
มันมีเยอะ
โอ้โห
โอ้ย
ผมเห็นสามสี่หัวนะผมตอนนี้ผมเห็นสี่หัวทุกคน
ถามจริง
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันตาม
จริง
ช่วยแจงด้วยแจงโดนไล่อยู่สามหัว
เฮ้ยมันตามจุ๊บ เฮ้ยมันตามจุ๊บแจงไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยนี่โอ้โห
ห้าหัว
ตอนนี้
โอ้โห
หกหัว
ดูเหมือนว่าจุ๊บแจงจะเผชิญหน้ากับตะลุงและป้าปากปลาร้าวิ่งไล่พี่โมตอนนี้แหละโอกาส้ดีของพวกเรา
โอ
ไปเร็วไป
ซ้าย
ไป
เร็ว
ซ้ายใช่ไหมขวาเหรอ
นี่นี่นี่
ผมผมไม่ขวาแล้ว
ไม่รู้
เขาบอกว่าตามเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดตามจุ๊บแจง
อ้า
เฮ้ยเจอวาร์ป
นี่แหละ
เฮ้ย save แล้ว
มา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 โอ้โห เฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ยตามไปดูจุ๊บแจงไป โอ้โห
ว้าเขาไม่ตามฉันแล้วล่ะ
เฮ้ยเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
นอกจากจะตามจุ๊บแจงแล้วเว้ยมันกลับมา
มาเร็ว
เอ
มีหน้าบาร์บี้ด้ว้ยโอ้โหพี่โม
ย
เร็ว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 
กำลังจะโดนมวบ
เอ้ย
โอ้โห
เราต้องใช้พี่โมนี่แหละให้เป็น
ห้าหัว
เป็นกองเลย
เหยื่อล่อเฮ้ยมันมาแล้ว จูบ
เอาล่ะเหลือแป้งแล้ว
จู บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ดีๆมันมาหาฉันล่ะนี่ฉันฉันไม่ใช่ตัวล่อเท้านะพวกพวกนาย
เราอยู่ตรงจุด save ตรงจุด สอง แล้วอะ เฮ้ยจุดหนึ่ง
เฮ้ยแล้วตอนนี้พวกมันตามฉันใหญ่เลยตามล่ามันจูบจูบจูบโอ้โห บ้านนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยนอกจากจะหัวใหญ่แล้วพวกเขายังอยากกินมนุษย์เป็นๆด้วยว้าย
เออ
สล็อตนายมาเร็วๆดินายอยู่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วยฉัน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 กำลังจะโดนโอ้โหโอ้โหมาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกจุ๊บแจง
มาเร็วๆสล็อตมา ทางนี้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 
ช่วยฉันด้วย
วิ่งมาเร็ว
มาเร็ว มาเร็ว
วิ่ง
มา
พี่เก
มาเร็ว
เร็ว มาเร็ว เร็ว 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 เร็ว
โดด
เฮ้ย
เร็วเร็ว
โดดโดดโดด
เอาละพวกเราช่วยกันโอ้โห
เร็วโดดเร็ว อู้
เออ
ไม่ทันไปหากินคนอื่นดีกว่า
โอ้โฮ
เออ
เกือบไปแล้วเชียว
เฮ้ย มีลุงแอบอยู่
อีกนิดเดียวฉันจะใกล้
เดี๋ยวก่อนนะระวังนะ
ถูกริมฝีปากของมันดูดเข้าไปแล้ว
มี แป้ง มีลุงแอบมุมตึกอยู่เห็นปะ
อืม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เนี่ย
มันไม่เหมือนลุงเลย เหมือน เหมือนผมมากกว่านะ
ลุงมุมตึกโอ้ย
ไหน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 
ฮะ
เหมือนตะกิดอะตะกิดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
อุ้ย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 
เฮ้ย เหมือนผม ต เวอร์ชันตาโปนน่ะ
อ๋อมันมันคือตะกิด
อ๋อใช่อาจจะใช่
หัวตะกิด
เฮ้ยถ้าเรามองจากทางนี้เนี่ยหัวล้านเขากำลังมองไปทางริมฝั่งของกำแพงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นพวกเราจะล่อไปทางไหนดีเราลองไป
อ๋อ อืม
เฮ้ยซ้ายซ้ายไม่ได้
อีกทางหนึ่งไหมเพื่อน
ซ้าย ซ้ายทางตันเพื่อนซ้าย
ซ้ายไม่ได้ซ้ายตันงั้นเดี๋ยว
ๆสายทางตันเหรองั้นฉันรู้แล้วเราต้องหลบแบบดิจิตอลเอออย่างนั้นพี่ไม้เออจังหวะ
เดี๋ยวฉันล่อมาตรงนี้นายนายไปไปไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้ว
นี้แหละขอบคุณมากครับ
วิ่ง
ผู้เสียสละหนึ่ง
โอ้
ขวาตรง
โอ้โหกี่ตัว
ยโอ้โห จูบโอ้โห
ไปพี่กิ๊ต
อุ๊ย โอเค มารอเพื่อนตรงนี้ รอเพื่อนตรงนี้
โอ้โห
พวกนายพวกนายต้องรอฉันด้วยโอ้โหทั้งลุงทั้งป้าเอาล่ะฉันเจอแล้วหนึ่งในนั้นนะมีสล็อตคนหนึ่งที่เขายังอยู่ที่นี่ว้าย
โอ้โฮ
แล้วเราจะทำยังไงดีนะ
<chuckles>
เฮ้ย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 พวกนายพวกนายต้องรอให้ฉันหน่อย
ไม้ล่ออยู่ สองคนน่ะ
พี่ไม้รออยู่มันไปหาพี่อีกแล้ว
เฮ้ยนี่แหละเราจะใช้วิธีการหลบแบบดิจิตอล
หัวเดียวหัวเดียว
มาเร็ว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 เร็ว
เร็วเร็วเร็วเออ
โอเค
เร็วเร็ว
โอ้ ทำไมตาย
ว้าว้าเอ้ย
แล้วพี่ไม้ โอ้โห
พี่ไม้เลือดไหล
พี่ไม้โดนหัวหม่งอัดรู
มันดักอะ มันดักอะ
เฮ้ยไม่ต้องกังวลไป เอ๊ะเดี๋ยวพี่โม่นายค้างแบบนี้หมายความว่าด้านหน้านี่น่าจะเป็นทางที่ปลอดภัยสินะเพื่อน
เอ้ยฉันมาแล้วอู้
อ่าไม่ใช่คือผมผมบิดมุมกล้องนิดนึงใช่ไหม
โอ้
อ่า
ผมเห็นหลังเสาเลยไรผม
เหมือน เหมือน เหมือนมี
อ่า
โอเค
ใครจ๊ะเอ๋
น่า
ฉันเห็นเหมือน
อะนอน
จะเป็นป้า
กัน
จ๊ะเอ๋
ม่วงนะป้าม่วง
นอกจากจะมีไรผมแล้วมีตัวบอสใหญ่อยู่ตรงกลางด้วย
นาย
เอาไงดีเพื่อน
ไปซ้ายหรือขวา?
เอ่อ
ฉันว่านะเรากระจายตัวไป
งั้นเราไปขวาก่อน
งั้นไปขวา
ถ้ามันถ้าถ้าใครโดนล่อก็คือ
อู้ปากจู
อุ้ย
ป้าปากจู
แล้วแต่รับกรรม
ไปแล้ว
อุ้ยไปแล้
ไปพี่โ
ว
โอ้โฮ
ม
นี่พวกแกจะไปไหนกันจ๊ะไม่สนใจอยู่ที่นี่กับฉันเหรอจ๊ะจุ๊บมา
เออ
เอาล่ะตรงนี้ทำไงดีเพื่อน
โอ้โห ป้า ป้าโอ้โห
โดน โดนจุ๊บมั่ว
เดี๋ยวนะ ข้างหน้าตรงนั้นนี่มันเป็นแค่แบบธรรมดาใช่ไหมเป็นแค่ฉากใช่ป่ะให้เรากระโดดขึ้นหัวมันอะไรอย่างงี้ไหม
แล้ว เขาเขาเขาแถว
เอางี้
โอ้โฮ
ตอนอย่างนี้นี่หมายความว่าไง
มันหมายความว่า <chuckles> ด่าหน้ากันเข้ามาเลย
เดี๋ยวฉันไปทางซ้ายพวกไหนแล้วก่อนนะรอรอตะกิดกัน
ลองไหมล่ะ
เฮ้ยนี่แหละ
อุ้ย
ไปแล้วซิกแซก
เฮ้ยเราเหยียบหัวมันได้ทุก
เออ
ซิกแซก
คนเราเหยียบหัวมันได้
หยิบได้เหรอ
ไป ไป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 
ได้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 เมื่อกี้ฉัน
เร็วเร็ว
ไป
เหยียบหัวแล้วมันไม่ตาย
เร็ว
let's go โอ้อา
จังหวะนี้แหละเหยียบหัวเอออ้า
อ้าวตายเลย
โอ้โหลงเออ
แต่นายบอกว่ามันไม่ตายไง
โอ้โฮ
อึ๊บ
อย่างเยอะอะ
พี่กิตพี่กิต
ฮะ
นายเชื่อฉัน
อุ้ย
เหยียบหัวมันแล้วมันจะแบบเหมือนมันจะค้างอะมันจะค้างนิดนึง
อืม
เป็นไงอะ
เออนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็น
ตึงเลย
เฮ้ยพี่กิต
ไหม เฮ้ออาศัยหัวมันอาศัยหัวมันอ้า
อ่านายต้องโดดไปด้วยสิ
อย่าโผล่ไปที่หน้าสิโอ๊ย โดนจูบ โดนจูบดากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละจังหวะ
ฉันว่าเหยียบยาม
เฮ้ย
นี้
จำเป็นดีกว่านายอย่ายืน
วิ่งไป
เฮ้ย
ค้าง
พี่โมวิ่งไป
เอ้ย
โอ้ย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 
ไอ้โดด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 
โอ้โห
เฮ้ย
กินโดดไว้กินโดดไว้
เฮ้ย
ฉันผ่านจุดนี้มาได้ยังไงนี่คือจุดแห่งความตาย
เออ ข้างบนยังไงดีอะ
อันนี้อะไรอะ
ไอหัวสามหัวนั่นมันพยายามที่จะล่อซื้อพวกเราแต่ว่าเราเจอบอสแล้วเฮ้ยเอ้า
เออ หีบสมบัตินี่คืออะไร วาย
อ้าว
หีบสมบัติมันคือตัวล่อความโลภเรา
ไอ้ มันเอามันเอากล่องสมบัติมาล่อนายนายก็โดนมันกินนะดิ
โอ้โฮงั้นเราไม่
แน่จริงก็เข้ามาสิสมบัตินี้มีเยอะพอที่จะแบ่งกันแล้วพวกนายจะรวย
ปลาม่วง
หน้าเขาก็บึ้งอยู่แล้วนะบ่งบอกเลยอ่ะ
ไม่อะ
เฮ้ย นายจะเอาเหรอ?
เฮ้ย
โอ้โฮยัง
เฮ้ย
อย่านะอย่า
ไง
ตกลงมันเอา
นาย
ฉันรู
ได้ไหม
โลภอ่ะ
้ ฉันเป็นเจ้าแห่งออบร
ถึงรอดพ้นชะตากรรมมา
ี
เราน่าจะเอาไม่ได้หรอกเราไปดีกว่า
นี่อะไรอะ
ใช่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 โอ้โห เดี๋ยวนะ
ข้างล่างอะไรอะ?
ข้างล่างนี่มันเป็นพื้นลาวาเลยอะ
โอ้
ฉันว่าเราเผาพวกมันดีกว่า เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ย
นั่นไง
ปวด
โอ้โห
บอกแล้วว่าถ้าพวกเราล่อมันแบบนี้เนี่ยพวกมันจะต้องไม่รู้แน่ๆไงก็ห่วง
ไม่จริง
เออ
เหือ
ฉันจะบอกว่านายเดินไกลมากนะ
พวกนายต้องเร็วกว่านี้
งี้ดีกว่า
เดินไกลมากนะ
ง่ายกว่าเยอะ
โอ้โหเราต้องเดินทางไหนเนี่ยทางจู๊บเหรอ เฮ้ยฉันมาผิดทาง
เฮ้ย นายเดินกลับทำไมอะ?
ได้เก่า
เราต้องไปในทางที่ปลอดภัย
อุ้ย
เหมือนจะโดดพ้นนะตรงจุด
ฮุบฮุบฮุบ พวกนายเราจะด้วย
ฉัน
เราเราต้อง
มาเร็วมาเร็วสล็อต
รออยู่
บันไดร้าว เรา เราตรงบันไดร้าวน่ะ เอ๊ย ไม่ใช่สะพานร้าวน่ะ
คิดว่าเราไม่ควรแกล้งเขานะ
เฮ้ยพวกนายฉันยกมือไหว้แล้วนะอย่าแกล้งฉันเลยฉันไม่อยากตกลงไปมันเดินไกลมากเลย
แน
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้
มันไม่แกล้งนายหรอก
่
มันก็มีมันก็มีทางอีกทางเอ้ยเฮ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 ้ย
<laughs>
ฉันรู้ชะตากรรมเลยลงมาเถอะตรงนี้เนี่ยยิ่งกว่าน้ำออนเซ็นอีกนะมันสบายสบายเห็นไหมฉันมีทางนี่เห็นไหม
โอ้โฮ ลุงเขา
นายวิ่งเลยวิ่งวิ่งยาว
มันจะต้องค่อยๆเดินแบบนี้อ่า พวกแกล่อฉันจะไม่ได้หรอกแหมตะลุงหัวงอกและป้าหัวริม
อ๋อ
โถ่เอ้ยเกือบไปแล้วเชียว
แล้วตรงนี้เอาไง?
เอาละตรงนี้อุ้ยไกลอยู่นะ
มันเกือบจะหลงกลเราแล้วข้างหน้าเป็น stage สองทุกคน ไป ฮึบ
อึ๊บ
ฮึบ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันแล้ว
มันเล้า เอ้า
อุ๊ยจุ๊บแจง
มันมันล้าวได้ได้ได้ด้วยเหรอ
เออจริง
งั้นยังไงดี
นั่นน่ะดิ ก้อนหินยังร้าวได้นี่มันหินปลอมชัดๆ
<laughs>
พี่กิตนายสลับกันปลาดิเออเอ
My God เอ
โอเ
อไปครับ
อไป
ค
ผ่าน stage หนึ่งแล้วยาฮู
Let's go
ยูฮู
ง่ายอย่างนี้อยากเล่น
เฮ้ย
stage เก้าสิบ
อย่าคิดนะว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆด่านสองคือบ้านผีสิง โหฉันได้ยินเสียงนั่นมาจากประตูนี้ทุกคน
อะไรหรอ
ไม่รู้มันคืออะไรอะ
นี่มันน่าจะเป็นบ้านผีสิงอย่างที่เจ้านั่นบอกแน่ๆเลย
ดูดิ ดูดิ
แล้วแล้วประตูไม้โบราณนี่มันจะเป็นยังไง โอ้โห
โอ้โ
ไม่เห็นมีอะไร
โอ้
หว้าย
ว้าย
โอ
ลง้
ยมาถึงก็ตาโปนมาเลย
โอ้กุ๊กกุ๊กกู สวัสดีจ้าผีตาโบมาแล้วจ้า โอ้โหตาเขาใหญ่มาก
ฮ่าฮ่า
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 อันนี้มันเป็นทาง
โอ้ย
เฮ้ยชะโมชะโมไหลไปแล้ว
ไฟ
โอ้ย
อุ๊ย
ว้ายไม่มา
เร็วชิดซ้ายชิดซ้าย
โอ้โห
ว้าว
ชิดซ้าย
โอ้โฮหมด
โอ้โหโอ้โห
ต่อย
โอ้ยแหลกละเอียด
เออ
อืมอิตารากิมัส
เมื่อกี้ต้องบอกว่าสล็อตเนี่ย เก่งเก่งมาก
โอ้เนี่ยเขากินจนปากม่วงเลยจุ๊บแจงโอ้โห
คำถามคือผมเหมือนจุ๊บแจงเลย
แล้วจุ๊บแจงรอดได้ไงอ่ะ
ผม
จุ๊บแจง
ผมก็ชิดขวามันเหมือนจุ๊บแจง
เธอใช้สเต็ปจุก
แต่รอดเฉย
แล้วดูดิมันหิวมากจนหน้าสั่นเลยอ่ะ
อืม
เออ
อีกนิดเดียวเจ้าก็จะได้กินจุ๊บแจงแล้วเชียวฝันไปเถอะจุ๊บแจงไม่อร่อยอย่างที่เธอคิดหรอกไป
อุ๊ย
ใช่
ต่อ
เดี๋ยวฉันผลักเลย
โอ้โห
อันนี้อะไรอะ
โอ้ย
ตรงนี้แล้วนะ
อุ๊ยปลาจุ๊บ
ซ้าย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 
ปากจูมาอีกแล้ว
สาว สาวจุ๊บสาวจุ๊บ
หาไปฮะไปอย่างต่อเนื่องอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
อ้า
ว้าย ขวา ทางขวา
โอ้ยโอ้ยมันมีทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวามันมีทางโล่ทุกคนอยู่
My God
พยายามหาทางที่มันเออเป็นที่ไม่มีสีขาวอ่ะฉันเชื่อ
เออ
เฮ้ย
ว่าไอ้ทางเลื่อนๆนี่แหละคือทางเข้าปากมันที่ดีที่สุด
จุด save จุด save เอ้
โอเค
แซ่บเลยอะ
ฉันรอด
เฮ้ยด่านนี้ฉันบอกเลยว่ามันเป็นด่านวัดใจจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่คุณจะโดนกินแบบนั้น
อ้าวชาโม่
อ้าวอ๋อต้องออกขวาเหรอ
ออกขวา
รวบอร่อยถึงแม้ว่าจะเค็มไปนิดรสชาติเหมือนถุงเท้าเน่าไปหน่อยแต่ก็อร่อยเหาะนะชาโมคุง
ขวา
ผมอาบน้ำมาตั้งแต่สามเลยนะ
เนี่ยสามวันเหรอ
สามปี
โอ้โฮ นึกว่าเดือนนี่ปีเลยเหรอ?
เหม็นขนาดนั้นยิ่งกว่าปลาร้าบองอีกเร็วๆหน่อยพี่โม่
แป๊บ
โอเ
มาแล้ว
โอเคผ่านประตูแรกมาได้แล้วประตูต่อไปว้า
ค
โอ๊
อุ้ย
ย
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้โห jump scare โคตรโอ้โหแล้วดูมันเอาหน้าจ่อประตูพี่
ดีๆ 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 ๆ
เดี๋ยวนะแล้วมันจุ่ม
ไม้เลยแล้วพี่ไม้จะออกยังไงอะ
เออฉันจะออกไงนี่เอามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เปิดปุ๊บเจอปั๊บเปิดปั๊บเจอปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม้ออกมาได้ฉันดูต้นทางให้อยู่โอเคแต่นายต้องมาทางซ้ายเพื่อน
ไปเร็วเร็วเร็ว วาย
มาเร็วมาเร็ว
อือฉันว่านะป้าคนนี้หน้าตาเหมือนโจ๊กเกอร์เหมือนกันนะดูที่ปากของเขาที่ปากของเขาเป็นสีม่วงแล้วก็ดูที่เอ่อ
โจ๊กเกอร์
อ๋อ
อุ๊ย
ฟันฟันของเขาไฝของเขาดูมีเสน่ห์เหมือนโจ๊กเกอร์
เย่
โจ๊กเกอร์อินเดียหรือเปล่า?
ฮึบอ่ะ
ระวังล่วงนะระวังล่วง
ไม่มีวันล่วงเด็ดขาดไปครับอุ้ย
ยุย
โอ้โห
โอ้
เอาไงอะ
โอ้หัว
มันเริ่ม
เฮ้ย
ล้านๆนั้นเนียนเนียนกริบกริบ
เลย
ทุกคนเราปีนมาข้างบนได้
ฉันว่า เขามองไม่เห็นเราหรอกพี่กิตค่อยๆเดิน
ฮึบ
ปึ๊บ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 
โอ้โฮเขาโป๊งเหน่งมากเลยอะ
ฮึบ
โป๊งเหน่ง
ฮึบ
เอาเป็นว่าต้องรอดูนะเอาพี่ไม้โอ้
มากว้าย
เออ
โหโดนซัวไปแล้วหนึ่ง
ตายเลย
เฮ้เฮ้ยพวกนาย
อุ๊ย
อ่า
เฮ้ยอะไรมันพังอ่ะ
มันพังได้นะ
ไม้มันมีปลวกกินด้วยนะ
ไอไอแผ่นใหญ่มันมันพังได้นะ
โอเคโอเค
อุ้ยเกือบไปแล้ว
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอ้ ย
ฉันรู้เลยว่าชะตากรรมพวกเรานี่อยู่กับเอ่อแผ่นไม้กระดานที่ปลวกกิน
โอ้ ทุกคนดูข้างบนดูข้างบน
ว่าไง ข้างบน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวนะทำไมแผ่นมันเยอะ
โอ้โฮ
มันไม่ มันเยอะไม่พอมีหัวหมุน
เฮ้ยแผ่นไม้เยอะเอ้ยมีตาลุงอยู่ตรงแผ่นไม้ด้วย
มีตะลุงหมุนด้วยตะลุงหมุน
แล้วเขาหมุนรออยู่แล้วนั่นอ่ะ
โอเคฉันไม่กลัวหรอกลุงมันสายตาสั้นอยู่แล้วมันมองเราไม่เห็นเข้าใจไหม
อืม
มาครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไม้นั้นไป
อืม
อ่ะ
ได้ใช่เปล่า
อ้าว
มี
หมุนติวติว
ชะโมกไปแล้ว
คนล่วง
ติวติวอยากขึ้นฝั่งนี้ไหมจ้าเดี๋ยวลุงจะเอาจมูกให้จับจ้าไม่เอาจ้า
เงียบ
ข้างบน
ลุงไปฝั่งนี้พี่ไม้อึ๊บ
โอ๊ย กดดัน
ค
พี่แป้ง
่อยๆตกลงไปฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเดินไกลมากจุ๊บแจงไปแล้วหนึ่งพี่ไม้ขึ้นมาขึ้นมา
แหมฉันเดินดีกว่า
เฮ้ย
ฮึบฮึบเย้ยโอ้ยเกือบ
เก่งมาก เก่งมาก
เย้
ดูเพื่อนดิ
พี่ไม้
โอเค
นายต้องดูให้ดีๆมันมีแผ่นไม้ที่ปลวกขึ้น
อันนั้นอันนั้นมันเหยียบแล้วมันไปถึงป่ะหรือมันต้องไปไปเล็กก่อน
ไปไหนก็ได้แต่นายต้องระวังให้ดี
นายนายเหยียบไปเลย
ปึ๊บ
นายเหยียบแผ่นใหญ่ไปเลย
ๆไป นายต้องสู้
เฮ้ย
เออ
เออเอ
อ่า
เออ
อ
จะโม่ไหม
เพื่อความชัวร์
โอ้ยพวกมันเก่งซะจนพวกเราไม่ได้กินอะไรเลยโอ้ยแผ่นไม้จะโดนหัวล้านฉันฮ่าสมน้ำหน้าไอ้ลุงวู้วิเด่นบอสเหรอ
แน่นอนพวกเราเก่ง เก็บตังค์เก็บตังค์
อุ๊ย
เจอบอสแล้ว
เฮ้ยมันไวมาก
ไวเกิน
อุ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอสเลือดเหลือบอสตัวอะไรน่ะ
เฮ้ย บอสตัวอะไรเพื่อน
โอ้และตอนนี้เรามาเจอกับด่านบอส
เฮ้ย
ปีศาจ
นี่ก็คือ
กล้ามจู
แม่ปากจูจุบกราม
ว้า
จูจุ๊บ
ล่ำพวก
ย
ถึงปาก
เราเอาบาซูก้าขึ้นมา
โอ๊ย ฉันตาย
ยิงมัน
ยิงมันทุกคนระวังนะมันพื้นพื้นมันมีลาวาด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมโดนมันนั่งทับ โอ้โห
มันเดินไล่ฟัดเลย
โอ้โห
อ้าวมันไล่ผม
เฮ้ย
โอ๊ยทำไมโดนไล่
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ
ช่วยฉันด้วย ฉันจะฆ่ามันจะตายอีกแล้ว
อ้า โอ้
เฮ้ยจุ๊บแจงต้องระวังพวกเราอยู่ขอบๆเราจะ
โอ๊ยมันโดนผมโดนไล่โอ้
โอ้
ปลอดภัย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเข้าไปในปากมันโอ้
โอ้โห
อา
โหดูแขนมันดิแขนมันล่ำมากเหมือนมันฟิตเนสมาเป็นระยะเวลาสิบปี
จริงมันมันกินเวย์
เออ ฉันยิงเข้ารูจมูก
อ๋อทุกคน
โปรตีน
มันด้วย
เราสามารถหลบได้โดยการเหยียบแสงแสงอ่ะ
อีกไม่นานทุกคนอีกไม่นาน สามสองหนึ่ง
ตู้
เอ้
โอ้
ย
เนื้อกระจาย
กล้าม กล้ามสลาย
โอ้ดูมือ
วู
นี่มีแขนมันอยู่ตรงลาวาตรงนี้ด้วย
้
กล้าม
รอสุกแล้ว
มันมัน
สลาย
ก็กิน
กำ
รอสุกแล้วกิน
มันกำไว้แน่นเพราะว่ามันเจ็บปวดจากการที่พวกเราอะไร
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อย่าทำลูกคอย
อุ๊ยมีตัวอุ๊ย มีตัว
นั่นลูกเหรอ
ฉันไม่ได้ทำคอยอยู่แล้วไอ้
โอ้โฮ
โอ้ย
เฮ้ยมันเอาหน้ามาเทียบเลย
โอ้โหทั้งหน้าทั้งมือ
เฮ้ย
มันเหมือนมันเหมือนตัวละครมัน
อย่าจับมัน
เฮ้ยโดนจับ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 
พร้อมกับหัวของฉัน
มันเหมือนมัน
โดนจับ
หัวของฉันที่มากมายมหาศาลหวบมัน
ส่ายหัวอยู่อะ
ฉันโดนจับอ้า
สุดต
โอ๊ย ผมโดนจับ
ัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยมีคนโดนจับพี่กินโดนจับไป
โอ้โอ้ย
อา
ไประวังอ๋อ
ฆ่ามัน มันจะตายแล้ว
อ้าว
โดนจับหมดเลย
พี่
ตายแล้ว
ไอหัวตะลุงนี่มันกลายเป็นระเบิดด้วยทุกคน
อ้าว เอื
อุ้ย
อ
ดูดิใครโดนหัวมันจะ
อ้าว
เรียบร้อย
เป็นระเบิดเย้
ตายตาย ตาย
ย
วู้
มีอีกไหม
วู้
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ย ถ้ามีลุง มีลูก แม่มันล่ะ
โอ
โอ้
นี่ไง
้
ฉัน ฉันจะช่วยสามีของฉันเองว้าย
โจ๊กเกอร์
โหตาแดงแป๊ดมาเลย
ฉันไม่อยากตายโอ้ยมันมันไล่ตามเราพี่โม
เราต้องเข้าวาร์ป
มันไล่ตามเรา
แป้งต้องวิ่งเข้าวาร์ป
เขาวับเขาวับมาฝั่งนี้เขาวับเขาวับวับขาวขาววับขาว
ทางไหนเออ เฮ้ย
แม่มันกำลังโกรธ
ฉันไม่มีวันเข้าวัดเด็ดขาดฉันจะเผชิญหน้ากับมันไอ้ปากโจ๊กเกอร์
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยอะไรมันปล่อยอะไร
โหอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ปล่อยบล็อกมันปล่อยบล็อกมาใส่
โอ้โหแสดงว่ามันจะเอาบล็อก มันจะเอาบล็อกไถพวก
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เราอะดิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันเป็นบล็อกตายด้วยนะนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
อีวาอีวาโดนไปแล้ว
ว้า
ยิงเข้าต้นคอมัน
เฮ้ยมันมองฉัน
ยิงเข้าที่ฝีปากมันโอ้โหบล็อก
ยิงเข้าปาก ปากมั่วๆของมัน
บล็อกแห่งความตาย
จะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดนึง
เข้าตามัน เอ๊ะ
เย
เย
เย้้
ตาตาหลุด
้
หมด
เฮ้ย
เลยตาหลุด
หมดครอบครัวยังหมดครอบครัวยัง
ไอ้เจ้าปีศาจมหา
เย้
และ
หิง
โอ้
แล้วพวกเราก็กำจัดบอสได้จนสำเร็จ พวกนายคือฝ่ายชนะ
สุดยอด
วู้
เย
ฮู้
้
แล้วดูมีตัวปากจูกับไอตัวไอตัวแม่
เฮ้ย
ทำไมมาเต้นอย่างงี้
มันเต้น เดมเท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 ม
เฮ้ยคุยกับมันได้ด้วยอ่ะ
เทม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 
You are awesome
โย่ พวกนายเก่งมากนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่แกล้งพวกนายอีกต่อไปแล้วเรามาเต้นด้วยกันเถอะได้สิเพื่อน
ได้เลย
You win
เฮ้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 
เยอะ
โยโยโย เออโอ้โอ้
เต้นข้างลุงเต้นข้างลุง
ลุงลุงกิติวา
โอ้ถือว่าเป็นด่านที่ดีเลยทีเดียวนะถึงแม้ว่า obby มันจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพวกเราเนี่ยได้มาต่อสู้กับบอสคือแต่ละตัวมี ability ต่างกันเนาะความสามารถก็ต่างกันด้วยโหจุ๊บแจงโยกซะโยกซะเอวจะแบบเมาเอวไปหมดแล้วเนี่ยเมาเอว
ใช่ มัน มันมันอะ
เออก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เนี่ยเป็น map ที่แบบว่าเฮ้ยแป้งว่ามันต้องมีการอัปเดตอีกแน่ๆเลยเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะไว้ติดตามใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
อ้าว บายบาย
บาย บาย
ยิงตายหมดเลย
ยิงได้เหรอ
เนี่ยยิงตายหมดเลย
เฮ้ย เอาแล้วยิง
เฮ้ย
อ้าว
คนอื่นทำไมอะ
เขาจะได้แต่เขาเขา
เย้ว้า
เป็นชิ้นๆเลย
โอ้แตกหมดเลย
ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่แกล้งนายแต่ไม่ใช่นายมาแกล้งฉันยิงมันวู้ฮู้